กระเป๋า Rush12เวอร์ชัน2.0 โดย 5.1 Tactical นะครับผม จะเป็นอะไรเดี๋ยวเวเลอร์พาไปดูกัน ตัวกระเป๋าตัวนี้ถูกออกแบบมาสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผม ใส่สัมภาระเพียงพอต่อการทำงาน 1 วันถ้วนนะฮะ คราวนี้จุดเด่นของมันเนี่ยจะมีช่อง organize มากมายเลย ก็คือเราสามารถที่จะเลือก ปรับแต่งการใช้งานของเราได้หลากหลายนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูแต่ละช่องนะ ช่องที่ 1 จะมีกระเป๋าช่องเล็กตัวนี้นะครับผม เปิดใช้ได้ง่าย มีซองใส่แบ่งช่องในการจัดเก็บได้หลากหลายทำให้ง่ายต่อการหยิบใช้นะครับผม ด้านหลังก็จะมีในส่วนของช่องใส่เป้น้ำด้านหลังด้วยนะครับ ภายนอกเนี่ยนอกเหนือจากตัวช่องหลักแล้วเนี่ยมันยังมีช่องซ่อนปืนด้านในอีกนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการใส่ของสำคัญหรือว่าอาวุธปืนเลยพวกนี้ก็จะเป็นช่อง conceal อยู่ในช่องนี้นะฮะ ต่อมามีช่องกระเป๋าช่องเล็กสำหรับใส่ของที่เราหยิบใช้บ่อยๆในบริเวณนี้ แล้วก็จะมีช่องกระเป๋าสำหรับใส่แว่นตาหรือของที่เราไม่อยากให้มีรอยขีดข่วนตรงนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวเนี้ยมาในรุ่น 2.0 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระเป๋าเนี่ยข้อดีก็คือมันสามารถเปิดได้ 180 องศา นั่นหมายความว่าเวลาเราต้องการหยิบของใช้งานเนี่ยเราสามารถกางออกมาหยิบใช้งานได้ง่ายๆนะครับ ช่อง Organize มีทุกอย่างแล้วสามารถที่จะเลือกจัดเก็บได้ตามที่ต้องการนะครับผม กระเป๋า Rush12เวอร์ชัน2.0 ราคาอยู่ที่ 4,900 บาท ถ้าสนใจติดต่อที่ Valor Tactical ทุกช่องทางครับ ขอบคุณครับ